เคยมีมนุษย์ผู้หนึ่งสติปัญญาช่างเฉียบแหลมซึ่งเขาสามารถติดต่อกับเหล่าเทพเจ้า จากมนุษย์ธรรมดาเติบโตจนกลายเป็นเซียน ฝูซีผู้ห่วงใยทุกสรรพสิ่ง ซึ่งตอนนี้เขากำลังมีความรัก
นี่ว่าเทพเจ้าผู้สรรสร้างมนุษย์
และเพื่อปกป้องมนุษย์แล้วพวกเขาจึงไม่ลังเลที่จะทำสงครามกับเหล่าจอมมาร ผานกู่มารร้ายที่คอยขัดขวางความสงบสุขของเหล่าทวยเทพ
ยามกระจกใสนิลอนันต์แตกละเอียดลงไปแล้ว
นับแต่บัดนั้นมา ฝันร้าย ก็ได้เริ่มต้นขึ้น Q Tales ออนไลน์